สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้องอนุบาล 2/1 ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูแหม่มค่ะ กับเรื่องที่ 5 ของหน่วยครอบครัวอบอุ่น เรื่องที่ 5 ในวันนี้นะคะ คือเรื่องกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงสนุกๆ มาชวนเด็กๆร้อง มาชวนเด็กๆเต้นกันค่ะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Finger Family ครอบครัวนิ้วมือนั่นเองค่ะ เอ๊ะเด็กๆคนไหนเคยฟังบ้างคะ เพลงนี้สนุกมากเลยนะคะ เด็กๆเตรียมหุ่นนิ้วมือประดิษฐ์เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆเตรียมหุ่นนิ้วมือครอบครัว และเดี๋ยวเราไปเต้นไปสนุกกับเพลง Finger Family กันเลยค่ะ
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
สนุกไหมคะเด็กๆ กับเพลงที่คุณครูนำมาให้เด็กๆร้องและเต้นในวันนี้ค่ะ เด็กๆก็จะมีอารมณ์ดีแล้วมีความสุขกับการร้องเพลงและเต้นนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่มาเต้นเพลงนะคะ หรือว่ามาเล่นหุ่นนิ้วมือครอบครัว เป็นกิจกรรมในครอบครัวได้นะคะ ในวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนรู้กันก็คือ เรื่องกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวนั่นเองค่ะ กิจกรรมครอบครัวหมายถึงการใช้เวลาร่วมกันในการทำกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ทำภายในบ้าน หรือกิจกรรมที่ทำนอกบ้านนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวของเรานะคะเด็กๆทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่นแล้วมีความสุขมากขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เรามาดูรูปภาพกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวกันเลยนะคะ ระหว่างที่คุณเด็กๆดูไปเด็กๆคิดตามไปด้วยนะคะว่าเด็กๆเคยทำกิจกรรมอะไรบ้างที่คุณครูนำมาให้ดูค่ะ เรามาเริ่มที่กิจกรรมภายในบ้านกันเลยนะคะ กิจกรรมรับประทานอาหารร่วมกันในครอบครัวค่ะ การทานอาหารอร่อยๆไปพร้อมกันในครอบครัว ต่อไปกิจกรรมดูทีวีร่วมกันในครอบครัวค่ะ การดูรายการ การดูละคร หรือว่าดูการ์ตูนร่วมกันในครอบครัว ต่อไปนะคะ กิจกรรมช่วยงานบ้านร่วมกันในครอบครัวค่ะ เด็กๆเคยช่วยกันรักษาความสะอาดบ้าน หรือว่าทำความสะอาดบ้านให้น่าอยู่ไหมคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมรดน้ำต้นไม้ร่วมกันในครอบครัวค่ะ การช่วยกันปลูกต้นไม้ ดอกไม้ หรือว่ารดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ กิจกรรมทำอาหารร่วมกันในครอบครัวค่ะ การทำเมนูอาหารแสนอร่อยนะคะ ไว้ทานกันในครอบครัวนั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างกิจกรรมภายในบ้านนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมที่เราทำกันนอกบ้านบ้างนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันเลยค่ะ ภาพแรกคือกิจกรรมไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ เช่น ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวภูเขา หรือสถานที่ธรรมชาตินั่นเองค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คือกิจกรรมไปวัดกับครอบครัวค่ะ เด็กๆเคยไปไหมคะ ไปทำบุญ ตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม เนื่องในวันสำคัญทางศาสนานั่นเองค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ กิจกรรมไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายนั่นเองค่ะ หรือว่าไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะคะ และกิจกรรมต่อไปค่ะ การไปซื้อสินค้าต่างๆ ตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าการไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเด็กๆเคยไปไหมคะ นี่ก็คือตัวอย่างกิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในบ้านนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างกิจกรรมที่ทำนอกบ้านนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยนะคะ เด็กๆเคยทำกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ย ไหนใครเคยทำกิจกรรมทุกอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาบ้างคะ ยกมือขึ้นเลย โอ้ เก่งมากเลยค่ะ นอกจากกิจกรรมที่คุณครูยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ เช่น การบอกรักกันในโอกาสวันพิเศษ หรือว่าเราจะบอกรักกันทุกวันก็ได้นะคะเด็กๆ การกอด การหอมแก้ม เด็กๆลองบอกรัก ลองกอด ลองหอมแก้มคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ เด็กๆจะเห็นเลยว่าคุณพ่อคุณแม่จะยิ้ม แล้วก็กอดหอมเด็กๆ เหมือนกันค่ะ กิจกรรมบูรณาการวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้สมาชิกในครอบครัว นั่นก็คือ พี่สาว น้องสาว ครอบครัวของเด็กๆคนไหนมีพี่สาวน้องสาวบ้างคะ เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ พี่สาว น้องสาว ถ้าเราจะเรียกพี่สาวน้องสาวเป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า
Sister, sister.
มีตัวอักษรภาษาอังกฤษคือตัว S I S T E R อ่านว่า
Sister.
แปลว่าพี่สาวน้องสาวนั่นเองค่ะการบูรณาการคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การเรียงตัวเลขจากมากไปหาน้อยค่ะ โดยคุณครูจะมีตัวเลขตั้งแต่1ถึง5สลับที่กันให้เด็กมาช่วยกันเรียงตัวเลขจากที่มากที่สุด ไปหาเลขที่น้อยที่สุดกันนะคะ โดยคุณครูมีเลข 3 1 5 4 2 เด็กๆคิดว่าเลขไหนมีจำนวนมากที่สุดคะ เก่งมากค่ะ นั่นคือเลข 5 และต่อไปล่ะคะ คือเลขอะไรเอ่ย 4 ต่อไปคือเลข 3 ต่อไปคือเลข 2 และน้อยที่สุดนั่นคือเลข 1 ทบทวนนะคะ 5 4 3 2 1 นี่คือการเรียงตัวเลขจากที่มากไปหาน้อยนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ การบ้านวันนี้คุณครูฝากเด็กๆทำหนังสือ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก บุคคลและสถานที่รอบตัวเด็กต่อในหน้าที่ 5 นะคะ แล้วก็ทำใบงานคณิตศาสตร์เรียนรู้จำนวนเลข 9 กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมการบ้านเตรียมใบงานเลข 9 เตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียนแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ งานบ้านที่ฉันช่วยได้ ระบายสีภาพงานบ้านที่เด็กๆสามารถช่วยได้ และวาดภาพงานบ้านที่ฉันชอบทำ ช่วยได้นะคะ จะมีรูปภาพกวาดบ้าน เช็ดโต๊ะ ตากผ้าค่ะ รีดผ้ากับตัดหญ้าเด็กๆไม่สามารถทำได้นะคะ เด็กๆวาดภาพด้านล่าง อาจให้ผู้ปกครองช่วยวาดภาพ และเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ รู้จักตัวเลขและจำนวน 9 นับจำนวนมะม่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด 9 ผล เสร็จแล้วโยงเส้นจับคู่และระบายสีให้สวยงามค่ะ เขียนตามรอยปะเลข 9 อาราบิก เขียนตามรอยปะเลข 9 ไทย เขียนคำว่า 9 กเอาเกาไม้โท 9 เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเล่นและชั้นอนุบาล 2/1 ค่ะ
ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เนื้อหาในหน่วยครอบครัวอบอุ่น ครบทุกเนื้อหาแล้วค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่คุณครูได้ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านของวันนี้หนังสือตัวเด็กหน้าที่ 5 แล้วก็ใบงานคณิตศาสตร์เลขที่ 9 อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียน เพื่อให้คุณครูประเมินให้คะแนนดาวเด็กๆด้วยนะคะ ก็เด็กๆก็ได้เรียนรู้ครบไปแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่กับหน่วยเรียนรู้ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ครูแหม่มขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ